จื้อนะฮะคุณจื้อ
สวัสดีครับครับ
ไม่ได้
ผมไม่เจอนานเลย
ถ้าพร้อมก็เชิญเลยนะฮะ
อยู่นี่เหรอ
ร้อยสามสิบสอง
ทำละ ผมมาปลูกแตงโมอยู่เปล่านี่ เออปลูกแตงโม
ไปแล้วครับ
ด้วย
ไปแล้วฮะ
ไส้กันละร้อยพอดี
ไม่ลง
ไปแล้วครับ
เดียว
เหตุการณ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ
โอ้ครับ
โอ้นะครับ
เอาเลยเว้ยไอ้นัทพี่ลงด้วยนะเว้ย
เมดคัตติ้งปูนะฮะ
ฮะ
พี่ลงด้วยลงด้วย
ให้ผมตีก่อนไม่ได้เดี๋ยวมัน
เออเออตีก่อน
เดี๋ยวมันพูดแล้วมันแก้ไม่ได้
พวกตัวเต็งชิบหายไปกันหมดแล้วนะฮะ
ไม่รู้เว้ยเราอยู่เพื่อไทยเว้ยเฮ้ยมีสิทธิ์เว้ย
ลองลอง
สิบเมตรก็ชนะเว้ย
ลองลอง
ยิงลงรันเวย์อย่างเดียวนะครับ
ขนมคนต่อไปลองลอง
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
สิบเมตรก็ชนะเว้ย
คนต่อไปคุณรองนะฮะ
อยู่ครับอยู่ครับหาดู
คุณรองอาสาคตินะฮะ กำลังเคลียร์สายอยู่ครับ
ไม่มีที่ใส่นิ้วเลยเว้ย เดี๋ยวนิ้วพอง
ระยะ
เอาไหมไหมถุงยางมีเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
ปืนสู้
ไม่มีที่ใส่นิ้วไว้เปล่า
ยังอยู่ในรันเวย์นะฮะยัง
เนี่ยถุงถุงมือ
ถุงมือซ้ายมาใส่ถุงมือซ้ายนั้น
อยู่ในรันเวย์
ซ้ายครับเบสต้องตีซ้าย
กำลังเช็คระยะอยู่ครับ
ตีขวานี่
ถุงมือขวาแกก็มีขวาก็
ตีขวาแล้วจับนี่
ตีมือผมก้านมันต่ำ
จับไม่ได้ มันต่ำ
จับไม่ได้เหรอ
ครับตีไกลต้องเล่นซ้าย
มาแล้วเหรอตีไงวะ
อ่านะครับ
จิบ
เช็ค
ไม่
หายตี
ระยะได้แล้วนะครับ
ก็เอาคันเบ็ดคันไหนก็ได้ได้อย่างนั้นใส่ลอก
ผมตีไม่ได้เว้ย
เอาคันสปินใส่ก็ได้
ร้อย ยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะฮะ
ตีไงวะ